กับสวัสดีท่าน เอฟ ซี ค่ะ ท่านลูกค้าใจดีค่ะ วันนี้ทำไมบนโต๊ะรกจังเลยช่างอรัญไปไหนคะเนี่ย อี พี แปดสิบห้าขีดหกหกทำไมรกจัง เราต้องตามไปดูค่ะ ช่างอรัญอยู่ไหนนะคะเนี่ย
อยู่นี่
เอาน้องหลิววันนี้วันอาทิตย์ สีแดง ไม่ไปไหนล่ะคะ
หนู ถ้าหนูจะทำเยอะเนี่ยหนูจะเก็บของเล่นในปากไปแล้วเนี่ยของเล่นน่ะของเล่นเกมเนี้ยพ่อสองอันเลยนะ
อืมค่ะ ช่างอรัญทำอะไรคะ
อันนี้ล่ะอันนี้เป็นพอแล้วก็รองเท้าเรา
โอ้โหเสร็จหมดแล้วเนี่ยเพิ่งมาเหรอ
ค่ะ
นี่ เข้ามาได้เลยเนี่ยวันนี้
เข้าได้แล้วใช่ไหมคะ สักครู่นะคะ ความสั่นคลอน
แม่ไม่มีรองเท้าหรอคะ
ค่ะไม่ไม่มีรองเท้าเหมือนลูกค่ะ
น้องหลิมมีรองเท้าเหมือนพ่อกับพ่อ
เนี่ยวันนี้เสร็จหมดแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉัน
เล่มเดียว
มาค่ะ
นะ
ขยับมาใกล้ๆหน่อยนะคะ โอ้ได้ โอ้โห
นะครับมีดเล่มเดียวครับ
นี่ผลงานนะคะ
นี่ครับผมมา
มาค่ะช่างเราเข้าร่มๆก่อนมานำเหนือก่อน
สำหรับมีดแค่เล่มเดียวนะครับ
ไหนๆก็ไหนๆละมา
จัดได้เลยครับ เพราะว่ามันทั้งเกี่ยวทั้งทั้งฟันทั้งเกี่ยว
โอ้
ไปเลยพ่อเลย
พร้อมมาได้สบาย ไม่ต้องใช้หลายเล่ม
หวดหวดเหล็กแหนบเนี่ยนะคะ
แต่ดูสภาพเหนื่อยหน่อยนะ
อันนี้ใบเท่าไหร่คะสิบสอง
<laughs> อันนี้ใบสิบสองนิ้วครับ
ค่ะ
ด้ามยาวสิบหกนิ้ว
เป็นเหล็กอะไรคะเนี่ยสิบสองนิ้วเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นบาเลื่อยตัดหิน
อ๋อค่ะด้ามด้ามเท่าไหร่นะคะ
บาเลื่อยตัดหิน ด้ามสิบหกนิ้ว
โอ้ยขนาดนี้ก็ไปได้แล้วเนี่ย
ราคาค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ
รวมส่งค่ะ
ขนาดพ่อจะไปได้เดี๋ยวนี้แหละ
ประหยัดแรง
ไปทำงานต่อเลยค่ะช่างรันคะ
พ่อระวังนะ
โอ้โห
ดิฉันจะบรรยายเองค่ะ
ได้ พ่อเดี๋ยวเรา
ท่าน เอฟ ซี คะท่านลูกค้าคะจากพงที่รกๆนะคะ ตอนนี้ช่างรันทำเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ดีใจจังเลย ช่างรันคะ ระวังมันเป็นต้นมะกรูดนะคะหนามนะต้องหรือห้ามเข้าใกล้เลย ฟันได้เนาะช่างรันเนาะ
แม่จะดูรองเท้าหนูสิ
จ้ะ
นี่หารองเท้าน่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพอตโด
ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ช่างรันทำไว้เยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยอะอยู่ครับ
ค่ะ สั่งมาได้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบค่ะ หรือ add ไลน์ สอบถามรายละเอียด โทรสั่งจองกันไว้ได้เลยนะคะ
นี่นะ
แต่ว่าสิบสองนิ้วนี่คือมีมีขายเลยใช่ไหม ลูกห้ามเข้าไปใกล้นะ
มีเลยมีกอง
อันตรายน้องหลิว
และ
เสร็จงั้นลาท่านผู้ ท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบ ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยค่ะ โอ้ยดิฉันชอบใจมากเลยโอ้ยสะอาด ได้ดั่งใจมากๆเลยค่ะช่างลานอ่ะน้องหลิวคะก่อนจะจากกันต้องพูดว่ายังไงนะคะลูก
แล้วกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยให้ช่องเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ